สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วอีกแล้วนะคะ กับดวงชะตาวันนี้เราจะมาเมาส์มอยกันเรื่องความรักอีกเช่นเคย เกี่ยวกับว่าคนที่คุณรู้สึกรัก รู้สึกผูกพัน รู้สึกห่วงใย ที่อยู่ในระหว่างก้ำกึ่งกับคำว่าแอบรัก หรือความที่ยังไม่ชัดเจน ที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันแบบเป็นตัวเป็นตนน่ะนะคะ คนที่คุณรู้สึกแอบมีใจให้ คุณมาดูกันซิว่าเขาตอนเนี้ยเขาเริ่มมีใจให้คุณหรือยัง การที่คุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ เป็นเหตุที่พระพรหมท่านกำหนดเอาไว้แล้ว วันนี้เราจะมาทำนายด้วยไพ่พรหมญาณนะคะ เพียงแค่คุณตั้งจิตให้นิ่งๆ หลังจากได้ยินเสียง แก้วจะบอกให้คุณนึกถึงหน้าเขา ขอให้การทำนายออกมาเป็นความจริงตรงที่สุด ระหว่างที่แก้วบอกให้คุณอธิษฐาน แก้วก็จะสับไพ่เก้าครั้ง การดูดวงครั้งนี้ของพวกเราจะไม่ติดกรรมต่อกัน อะไรที่ดีก็ขอให้คุณน้อมรับกลับไป อะไรที่ไม่ดีก็ฝากไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ มาเริ่มกันค่ะ มาเริ่มกันนะคะ ดูซิว่าเขาคนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่แอบรักอยู่แอบชอบอยู่ เขาคิดยังไงกับคุณ มาเริ่มกันค่ะ เขารู้สึกถึง โอเค ถึงความไม่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งอ่ะ เขารู้ว่าคุณมีใจ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับคุณในเชิงร้าย ไพ่มันเป็นลักษณะสงบนิ่ง ใช้สมาธิ ถ้าถามว่าคิดอะไรกับคุณไหม บอกเลยค่ะว่าเขายังไม่รู้สึกว่าคุณมาปลื้มเขาเท่าไหร่ เขาก็เลยยังตอบไม่ได้ว่า เหมือนกับว่าคุณนิ่งเกินไปจนเขาตอบไม่ได้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ แก้วแนะนำว่าบางครั้งเราเดินไปสารภาพรัก หรือเดินไปแสดงออกหรือทำอะไรก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเราอะชัดเจนกับเขาแค่ไหน แล้วสิ่งดีๆจะตามมาค่ะ อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่มันคลุมเครือบางครั้งก็จะนำพาสิ่งที่ไม่ชัดเจนมาให้คุณ ถ้าคุณแสดงออกถึงความชัดเจน ความจริงใจว่าสนใจเขา แก้วมั่นใจเลยว่าเขา accept คุณแน่นอน อะไรที่ดีขอให้คุณน้อมรับกลับกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ